ເອົາຕໍ່ເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ເນັດມັນຫຼຸດ ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ໜຶ່ງພັນສອງຮ້ອຍຄົນຫາຍວັບເລີຍ ຄະແນນຕອນນີ້ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสอง ອືມ ບໍ່ທັນ ຄະແນນເປັນ Inthasone ยี่สิบสาม ແຂວງອັດຕະປື ยี่สิบสอง ຖ້າຕາລາງແຂ່ງຂັນ ດຽວມື້ແລງຊິເອົາລົງໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ມື້ແລງເຈົ້າລົງໃຫ້ເບິ່ງ ສຳລວຍເສີບ ໂອ້ ຄະແນນເປັນ ยี่สิบสาม ຕໍ່ເອີ ยี่สิบสี่ ຕໍ່ ยี่สิบสอง ເນາະ ຂໍຄະແນນດຽວສຳລັບເຊັດນີ້ Inthasone ຕ້ອງຂໍເວລານອກອັດຕະປື ຄະແນນດຽວຈະປິດເຊັດນີ້ສຳລັບ Inthasone ຖ້າວ່າໄດ້ເຊັດນີ້ຈະນຳ ສອງສູນ ສຳລວຍເສີບ ອີອ້າວ ຍັບມາ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบสี่ ກຽດຕິຄຸນ ພິລາທອງເສີບ ຍັງໄດ້ຢູ່ ລົ້ນບໍ່ ເອົາ ສຸລັດຕີ ໂອ້ ຂາຕາຍ <laughs> ປິດເຊັດນີ້ໄປເນາະ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ເປັນທາງ Inthasone ນຳ ສອງ ຕໍ່ ສູນ ເຊັດ
ระวังเข้าไปไกลอยู่ กลับมาโซ่หมดแล้ว
ກັບມາສູ່ການແຂ່ງຂັນໃນເຊັດທີ ສາມ ຄູ່ລະຫວ່າງສະໂມສອນ Inthasone ເສື້ອສີແດງ ເສື້ອສີດຳລາຍແດງ ພົບກັບນັກກິລາຈາກແຂວງອັດຕະປື ຖືວ່າ ສອງ ເຊັດທີ່ຜ່ານໄປເນາະ ເປັນ Inthasone ຊະນະ ສອງ ຕໍ່ ສູນ ເຊັດ ດ້ວຍຄະແນນ ยี่สิบห้า ต่อ สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ມາເບິ່ງເຊັດນີ້ ຖ້າຫາກວ່າ Inthasone ໄດ້ໄປກໍຈະປິດເກມເລີຍ ແຕ່ຄັນຫາກວ່າແຂວງອັດຕະປືໄດ້ເຊັດນີ້ໄປກໍຈະໄປຕໍ່ກັນໃນເຊັດຕໍ່ໄປ คะแนนที่หนึ่งไผ่จะได้ อืมอัตตปือได้ จากการฟาดลงไปของคำโก้อุ่นคำ คะแนนตอนนี้อัตตปือหนึ่งอินทศรศูนย์ เสิร์ฟโดยทั้งขันคำ คะแนนเป็นของอินทศร หนึ่งต่อหนึ่ง สุรัตน์เสิร์ฟ เสิร์ฟออกไป คะแนนเป็นของอัตตปือสองต่อหนึ่ง ถือว่ามื้อนี้ลูกเสิร์ฟของสุรัตน์ยัง ใส่คะแนนบ่ทันได้เลยเนาะ แตกต่างกับเมื่อวานในเมื่อวานนี่โดดเสิร์ฟแห้งแท้แห้งว่า อ่ะ มาตีทิพกรตีออก แต่ว่าบานนี่ไปดาดมือ ของผู้เล่น อัตตปือ คะแนนเป็นสองต่อสอง บุญหลายเสิร์ฟ ตั้งบานหนึ่งบานสอง ตี เอายังซอยกันสุรัตน์สุรัตน์ตีถือตะนาง เปลี่ยนเบื้องมาความได้เปรียบมาที่อัตตปือตีนี่ ตีลงไปโดยหมายเลขสิบสองพิทักษ์ คะแนนอัตตปือสาม อินทศรสอง วิไลคำเสิร์ฟ โอ้บานหนึ่งบดีต้องแก้ออกมาข้ามแล้ว วิไลคำ ขันคำ โอ้ยมีหลอก ตีพิทักษ์โอ้ขออภัยเป็นทั้งที่พระกรเนาะ ว่าจะหนีลีกบล็อกแต่ว่ามันตีบล็อกข้ามตะนางคะแนนเป็นอัตตปือสี่อินทศรสอง เสิร์ฟข้ามนะวิไลคำ เอ้ย ตั้งขึ้นมาทิพกร สำรวย ตั้งให้ไผให้ที่ทั้งหลังพี่ โอ้ล้นแล้วล้นแล้วบอยังได้อยู่โอ้ ผู้หนึ่งจะใส่ตีนผู้หนึ่งจะใส่มือเนาะคะแนนเป็นของอัตตปือตอนนี้นะหนีออกไปเป็นห้าต่อสอง วิไลคำจันทมาศเสิร์ฟ วิไลคำเสิร์ฟบ่ข้าม มาแล้วตีพิทักษ์ พิทักษ์ตีลง พิทักษ์มึงมูล ความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสำหรับพิทักษ์นักกีฬาหมายเลขสิบสอง ตอนนี้คะแนนหกต่อสาม สำรวยสำรวยตีบานไว้ บานสองจันสบับ เอาละ มา สุรัตน์ยังได้เหนียวแน่นตั้งให้ไผหัวเสาโอ้จันสบับ จันสบับจะยอดแต่โบข้าม คะแนนเจ็ดต่อสาม เสิร์ฟออก คะแนนเป็นของ Inthasone สี่ต่อเจ็ด จันสบับ มาสุรัตน์ตีออก คะแนนแปดต่อสี่เวลาเทคนิค ได้คะแนนนี้ไปเนาะ Inthasone จากผลงานของสำรวย คะแนนเป็น ห้าต่อแปด สำรวยเสิร์ฟ ตั้งบานสองพิทักษ์ จอดบ่อผ่านตะนาง คะแนนเป็นหกต่อแปด สำรวยเสิร์ฟ ໂອ້ ເກືອບເກງໃຈກັນເນາະ ເฮ้ย ตีบอผ่านตะนาง คะแนนเป็นเจ็ดต่อแปด ตีข้างหลังโอ้บอผ่านอีกแล้ว อ๋อถึกบล็อกเนาะถึกบล็อกแล้วลงแดนของทาง Inthasone คะแนนเป็นของแขวงอัตตปือตอนนี้เป็นเก้าต่อเจ็ด เสิร์ฟโดยเกียรติคุณ หัวเสาสุรัตน์ดี ถึกบล็อกแต่ว่าออก คะแนนแปดต่อเก้า ต้องขออนุญาตนะคันถามว่าทายคู่นี่บ่จบเซตนี่ต้องขออนุญาตอีหลีนะเพราะว่าเจ้าหน่อยจะต้องได้เข้าไปประจำห้องการเนาะ วันนี้เบิ่งเวลาแล้วนี่ เบิ่งเวลาแล้วคือสิบ่จบแล้วเนาะทายคู่นี่ สี่โมงยังพอต้องได้เดินทางไปที่หลักแปดท่าเรือพุ่น เอ่อเพื่อระยะเดินทางมันไกลเนาะคันถ้าว่าทายบ่จบต้องขออนุญาตอีหลีขออภัยหลายหลายๆ ใจแท้ก็จะถ่ายจนจบแต่ว่ามันเวลามันบีบบ่ได้นั้นบ่มีคนแทน คะแนนเป็น สิบ ต่อเก้า ขันคำเสิร์ฟ อัตตปือสีทะเลสีฟ้าอ่อนเด้อ คันไปอ่านตัวหัวแคปชั่นน่าจะฮู้ว่าไผ ไผอยู่เบื้องใดทีมใดเสื้อสีหยังเนาะ คันบ่ไปอ่านแคปชั่นนี่จะบ่ฮู้ และคันหากว่าฟังข้าพเจ้าบรรยายไปจะฮู้ว่าเบื้องใดทีมใดเนาะ ก็บ่เป็นหยังผู้ที่เข้ามาใหม่ก็บ่เป็นหยังเนาะถามได้ถามได้ สุรัตน์เสิร์ฟนักกีฬา Inthasone อ่า คะแนนสิบเอ็ดต่อสิบ
ເຂົ້າເວລານອກຮອບທີໜຶ່ງໂດຍທີມສະໂມສອນແຂວງອັດຕະປື.